วันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูการเตรียมความพร้อมป้องกันภัยในช่วงฤดูมรสุม ซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาได้เตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถ รายละเอียดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ทุกๆ ครั้งที่เกิดภาวะวิกฤตด้านอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ภาพการเข้าช่วยเหลือประชาชนลำดับแรกๆ คือการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าช่วยเหลือฟื้นฟูแก่ประชาชน หนึ่งในนั้นคือหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เนื่องจากเป็นหน่วยงานที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ และยานพาหนะ เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ แต่การช่วยเหลือแต่ละครั้งจำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมและวางแผน โดยแบ่งการทำงานออกเป็น สาม ขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การเตรียมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การปฏิบัติเมื่อเกิดภัยพิบัติ และขั้นฟื้นฟูและบูรณะ
ที่ผ่านมานะครับในช่วงแรกตอนประมาณสักเดือนกลางเดือนพฤศจิกามีเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เราได้จัดกำลังร่วมกับทางอำเภอทุ่งยางแดง นะครับในการออกไปช่วยที่ตำบลพิเทนตำบลน้ำดำแล้วก็ตำบลตะโรแม่นาแล้วละแวกนี้รวมถึงเราไปช่วยเหลือที่อำเภอเมืองที่อำเภอยะหริ่งนะครับตามภาพข่าวที่ออกเพื่อเป็นการเพราะทั้งนี้เนื่องจากเรามีเครื่องมือเครื่องมือหนักในการช่วยเหลือเช่นรถประปาสนามเรามีรถวางสะพานเราสามารถในการช่วยเหลือในส่วนของเส้นเส้นทางสะพานที่ขาดได้ครับก็ในส่วนของหน่วยเองนะครับจากภาพข่าวเราเราติดตามสถานการณ์ ตามช่องทางข่าวสารโดยตลอดแล้วก็เรามีการแจ้งเตือนกำลังพล รวมถึงประสานสถานการณ์แล้วก็เข้าไปประชุมบูรณาการร่วมกับทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดนะครับรวมถึงศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของอำเภอนะครับก็คือเราดำรงความติดต่อสื่อสารไว้โดยตลอดครับ
การตรวจความพร้อมจึงเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกที่ต้องปฏิบัติเสมอมาเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่ากำลังพล ยานพาหนะ เครื่องจักรกล และอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เกี่ยวข้อง พร้อมให้การช่วยเหลือหรือไม่ หากมีปัญหาก็สามารถแก้ไขได้ทันท่วงที เพื่อจะรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นในช่วงฤดูมรสุม เพราะเมื่อไหร่ที่ประชาชนกำลังประสบปัญหา อย่างเช่นเหตุการณ์น้ำท่วม บางครอบครัวไม่มีที่อยู่อาศัย ทรัพย์สินได้รับความเสียหาย แม้แต่อาหารก็แทบจะไม่มี ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้พวกเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยว หรือถูกทิ้ง ก็คือการได้รับความช่วยเหลือในเบื้องต้น
ค่ะเราต้องเช็คเช็คตลอดนะคะว่าอุปกรณ์เราเนี่ยพร้อมพร้อมตลอดเวลาไหมอย่างเรือ อย่างเครื่อง ผลิตน้ำดื่มเราต้องไปแจกเขาช่วงที่น้ำท่วมด้วยค่ะ รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจนะคะที่เราได้ไปช่วยเหลือเขาในระหว่างที่เขาคิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกว่าเขาจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีและเราได้ไปช่วยเขาไปเติมเต็มในสิ่งที่เขากำลังตกใจกับสิ่งที่เขาได้รับอยู่อะค่ะแล้วเขาทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจให้เขาที่คิดออกว่าข้างหน้าพรุ่งนี้วันต่อๆไปเขาจะทำยังไงถ้าต้องการความช่วยเหลือหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ จากกองทัพไทยอะค่ะยินดีที่จะช่วยเหลือทุกท่านตลอดเวลานะคะขอให้แจ้งมาเราพร้อมจะจะไปทันทีอะค่ะ
ความรู้สึกเหล่านี้ล้วนแล้วแต่กลั่นออกมาจากใจว่าทหารจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนและจะยังคงเดินหน้าช่วยเหลือในทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องเพื่อคลายความทุกข์ยากเดือดร้อนและส่งความช่วยเหลือไปถึงผู้ประสบภัยด้วยความรวดเร็วถึงแม้ต้องเสียสละเวลาส่วนตัวแต่ความเดือดร้อนของประชาชนคือภารกิจที่สำคัญของกองบัญชาการกองทัพไทยที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถไปจนกว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลาย บดินทร์ พรหมสุขถ่ายภาพ ปิยดา ชยานัย ทีมข่าว เอ็น วี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดปัตตานี